มาเลยมาเลย ใครอยู่ข้างหลังมาข้างหน้าเลยครับมาเลยมาเลย นะไม่ต้องยืนเมื่อย อ่า รอสักครู่นะครับรอสักครู่กำลังเซ็ตเวทีกันอยู่ เลื่อนขึ้นมาได้เลยครับ ไหนอยู่ตรงไหนเอ่ย นะครับ อยากดูผู้หญิงใกล้ๆนะครับมานั่งข้างหน้าได้เลยอสงไขยยอมจำนนฟ้าดินนะ มีอะไรกัน เยอะเลยอ่ะ ฮะ จัน ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ จันอสงไขยกอดฉัน อ่า
จะถามจะถามนะ
ไม่มีเธอ
อ่าให้ไปเดินทางไหน
จะไปบอกรักกับใคร อ่า นะครับมาเลยครับนะไม่อยากให้ไม่อยากให้เมื่อยครับมานั่งข้างหน้าแล้วก็มาให้กำลังใจนักร้องกันด้วยนะครับเดี๋ยวที่นั่งว่างรู้สึกแบบเออมาเลยครับมาเลยครับว่างครับนี่ตรงนู้นก็ว่างมาเลยครับนะดูเข้ามาเลย ครับพี่หญิงพร้อมยังเอ่ย พร้อมแล้วนะฮะ โอเคครับแล้วตอนนี้ นะมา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 เอาโอกาสสุดท้ายแล้วมาเข้ามานั่งข้างหน้าเลยอ่าเก้าอี้เสริมมามาเข้ามานั่งเลยครับโอเคครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพบกับคอนเสิร์ตในคนสุดท้ายนักร้องสุดท้ายศิลปินสุดท้ายของเรานะฮะในงานฉลองกฐินวัดเขาแก้ว
แม่เดินหน้าเลยค่ะเรียบร้อยค่ะเดินหน้าเรียบร้อยค่ะเดินหน้าเรียบร้อยค่ะ
จังหวัดนครสวรรค์ พบกับ คุณหญิงทิตินันครับขอเสียงปรบมือด้วย
แม่เข้ามาเลยค่ะ
ยาย
ครับ
ยายไม่คุยหรอกยายยายจะถ่ายรูปไหน
เนี่ยเนี่ยยายคุยนี่ไงยายคุยนี่ไง
ยาย ยายจ๋า ยายจ๋าน้องรีบนะจ๊ะยายจ๋า
เบื้องพระบาทและพระ
ยายมองกล้องค่ะยายค่ะมองกล้องค่ะ
ทีมงานหญิงพิการอาสยาม ขอน้อมสู่เสด็จสู่สวรรค
เรียบร้อยค่ะยายค่ะเดินออกเลยนะคะขอบคุณค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ยายค่ะ
พระบรมราชินีนาถ
เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ได้รวมเลยนะคะ
ขอน้อมประชาชนพระสงฆ์นิกร
ไม่เท้าไม่เท้าหาย
นี่
ใต้เบื้องพระบาท
ทำล้มไว้หนูเก็บให้นี่เอาไป
ร่วมยืนไว้อาลัยในที
ยายจ๋า
ขโมย
ไม่ถามว่าขโมยแล้วล่ะ
เรียบร้อยค่ะเดินหน้าเลยค่ะแม่จ๋าวันนี้เร็วหน่อยนะจ๊ะ
ยังไม่เคยถ่ายก่อนก็ได้
เรียบร้อยค่ะไม่มีใครถอยให้หรอก <laughs> สู้ขนาดนี้ เรียบร้อยค่ะ
แม่ให้คนที่ยังไม่เคยถ่ายก็ได้นะน้องรีบ
แม่จ๋ามองหนูจ้ะแม่แม่มองหนูค่ะ
ไปเลยนะคะ
เรียบร้อยค่ะเดินหน้าเลยค่ะเดินหน้าเลยค่ะเรียบร้อยค่ะแม่จ๋าเรียบร้อยค่ะ
ไม่คุยเลยนะคะ ไม่คุยเลยนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
นะคะ
โอ้อันแถวเยอะมากเลย เรียบร้อยค่ะแม่วันนี้เร็วมากเลยนะ
ใครไม่ทันก็ไม่
ขอสามทุ่มสี่สิบ
เรียบร้อยค่ะท่านเรียบร้อยค่ะ
เอาคนที่ยังไม่เคยถ่ายก็ได้
และในสำนึกพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า
เรียบร้อยค่ะ
ทีมงานหญิงพิการอาสยามพวกเราทีมงาน
แม่เร็วๆแม่เลยเร็วเลยค่ะ
นักดนตรีแดนเซอร์
เรียบร้อยค่ะ
และหญิงพิการอาสยามขอทำการ แสดงภายใต้ขอบเขตและความเหมาะสม
แม่มองหนูค่ะ เรียบร้อยค่ะแม่มองหนูเลยนะคะ
มองมาไป
และช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับ ขอเชิญพบกับคุณหญิงธิติการอาสยามครับผม
เรียบร้อยค่ะเดินหน้าเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เขาไวมากนะคะ
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
แม่อย่าคุยนะคะแม่ ให้รางวัลเขาค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ่ายให้ไหมคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่เดินหน้าเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยแม่
พอเอาเขาถ่ายแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
สองนาทีนะคะแม่ตู้อีกสองนาที
พอไปแล้ว
ไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้
เรียบร้อยค่ะ แม่มองหนูค่ะ แม่จ๋ามองหนูจ้ะ เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะ เดินหน้าเลยจ้ะแม่ แม่เดินมองหนูเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เออ
ไปเร็วเดี๋ยวหมดเวลา
เห็นดิ โอ้โห บอกศิลปินอะไรอย่าพูด เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ออกแล้วนะคะ ออกแล้วนะ
ขออีกสามนาทีได้ไหมขออีกสามนาที
เรียบร้อยค่ะ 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 เดินหน้าเลยค่ะ
พี่อ้อย
เรียบร้อยค่ะ
พี่อ้อยปิดให้หน่อยเขาพอแล้วพอเขาพอแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
ฮะ
เรียบร้อยค่ะ
ประมาณสิบห้า
เดินหน้าแม่เดินหน้ามาเลย แม่แม่มองหนูค่ะ
เจ็ด
เรียบร้อยค่ะ
แม่ต้องออกเลยแม่
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ระวังครับระวังครับ
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ อีกห้าคนนั่น ขอบคุณค่ะ แม่ถ่ายรูปไหมจ๊ะ แม่ถ่ายรูปไหมจ๊ะ เรียบร้อยค่ะ เหลือเจ็ดคน เรียบร้อยค่ะ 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 แม่เร็วเลยค่ะ แม่ขาเดินเลย เรียบร้อยค่ะ อีกห้าคนโบอีกห้าคน เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ แม่ เรียบร้อยค่ะ หมดแล้วหมดแล้ว ปล่อยเลย เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลย ไปอันลงไป
อัน จับมือหน่อยลูก
เดินทางปลอดภัยครับ เดินหลงไปแล้วนะ ไม่ตามแล้วนะลูกยายจะเข้าบ้านแล้ว
ขอบคุณนะคะที่มีเสียงปรบมือที่มอบให้ด้วยความยินดีนะคะต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ไปเจอวันที่ยี่สิบสาม
สวัสดีนะคะสวัสดี
มืดมาก
แฟนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยเพลงนะคะ
มืดมาก มืดมาก เห็นอะไรบ้าง
แล้วก็ ของที่ศิลปินนะคะรวมถึงในช่วงเวลานี้ของหญิงที่มาด้วยวันนี้เป็นงานฉลองกฐินค่ะก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะไปยังท่านเจ้าภาพนะคะก็คือคุณพ่อสุรศักดิ์และคุณแม่ประจวบคุณสุธีและคุณชยาพรนะคะ
เห็นอะไรบ้างเห็น
แห่งตระกูลโตส้มนะคะรวมถึงพระเดชพระคุณ
อ่ะร้องร้องร้อง
วัดเขาแก้วด้วยที่จัดงานฉลองกฐินได้อย่างสมเกียรติมากๆเลยนะคะวันนี้แล้วก็หญิงที่มาเป็นหนึ่งอีกศิลปินนะคะที่ได้มาร่วมมอบเสียงเพลงให้กับ
รับปากไม่ได้เลยว่าจะมาอีก
รถเราจอดนี่ใช่ไหมลุงจงอ๋อฮายะอยู่นี่
แฟนๆด้วยความยินดีวันนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องขอแจ้งก่อนเวลาที่หญิงร้อง
จ้าจ้าเดี๋ยว เดี๋ยวไปสุดท้าย
เป็นเพลงวงนะคะหญิงก็จะมีเพลงทั้งเพลงผลงานของตัวเองแล้วก็เพลง
รถเราเหรอ
จังหวะสนุกสนุก
นั่นไงนั่นไงเห็นเห็นในแม่นั่นอยู่
แบบมากๆที่คนไม่เคยฟังมาก่อนแต่ด้วยสถานการณ์นะคะในณขณะนี้ขออนุญาตนะคะร้องเพลงที่อยู่ในบรรยากาศแห่งความเหมาะสม
จอดคู่กันอ่ะ
นะคะเพราะว่าเราเพิ่งผ่านการสูญเสียมา
จะเห็นไหมอ่ะ ไม่รู้
นะคะยังไงก็
ลางลาง
ขอให้ทุกท่านนะคะฟังเพลงด้วยความสุขในรูปแบบที่วันนี้หญิงจะมอบให้ก็แล้วกันนะคะโอเคไหมคะ
ฮะเห็นเงา ลางลางนู่นต้องไป
โอเคนะอ่ะถ้าโอเคตบมือ เมื่อสักครู่นี้นะคะเห็นว่าน้องหลายท่านนะคะแต่ว่าได้คุยกันด้วยฟังน้องไรอัลด้วยแล้วก็คุณพ่อทุกท่านเลยนะคะบอกว่าเมื่อจ๋าแม่จะกลับแล้วนะคะไม่ได้อยากจะให้แฟนไปส่งแล้วนะคะแฟนฟังเพลงของน้องไรอัลนะคะยังไงก็ ใช่ค่ะที่เป็นแม่ของน้องไรอัลนะคะฝากถึงคุณแม่ด้วยว่าขอบคุณมากนะคะแล้วก็ในใจนะคะฝากถึงไว้ว่าเราจะได้เจอกันแป๊บเดียวนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขแต่วันนี้ เราจะเจอกันไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอยากให้ทุกท่าน เก็บความสุขนะคะเอาไว้ให้มันล้นหัวใจของเราในวันนี้ด้วยบทเพลงเพราะๆที่เราของเราค่ะนะคะเดี๋ยวไปฟังเพลงนี้กันค่ะก่อน
บายบา ย แหลมไหม มาก เอาหนูออกมาไปเอาไม้กลับมา เอาก็ไปไหนก็